สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้ฟังทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวคราวการเข้าออกตึกของน้องๆเบมอนกันค่ะ เมื่อวานนี้เลยกลุ่มแรกชิกิต้า RUKA และ ASA ASA มาในเสื้อ crop สีเขียวมิ้นท์กางเกงยีนขายาวบานปลาย เอวคอดกิ่วหุ่นดีมาก ตามมาด้วยเจ้าชิกกี้กับเสื้อกล้ามสีชมพูเอวลอย กระเป๋าสะพายข้างสีขาว กางเกงวอร์มขายาวดำแถบขาว และคนสุดท้ายพี่ RUKA กับเสื้อสายเดี่ยวสีดำข้างใน ทับไว้ด้วยเชิ้ตสีฟ้า กับแว่นตาสีดำ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลุคนี้คลับคลายคลับคลา เหมือนว่าจะลุคของพี่ลิซ่านั่นไง ใช่แน่ๆเลยพวกเธอ เป๊ะเวอร์ขนาดนี้ พี่ RUKA โคเป็นรุ่นพี่ลิซ่าหรอครับ อ่ะ รุ่นพี่ก็คือที่สุดอยู่แล้ว ส่วนรุ่นน้องก็เท่ชะมัดญาติเลย ซึ่งเพื่อนๆที่ถ่ายคลิปนี้เป็นคนไทยนะคะ ไปฟังเสียงของเจ้าของคลิปกันค่ะ
ชิกิต้าลูกสู้ๆนะ 파이팅!
นั่นแหละค่ะ เจ้าสามมอนก็เลยโบกมือทักทายกันใหญ่กรีดขนาดนี้ไม่โบกได้ไง โบกไม้โบกมือได้สดใสที่สุดในโลก ASA วันนี้ดูร่าเริงมากๆเลยนะคะ กระโดดเด้งไปเด้งมา ชูมือสองข้างซ้ายขวาน่ารักมากเลย พอแฟนๆตะโกน fighting อีกที พี่ RUKA ก็หันมา fighting ตอบ ใส่ใจตอบรับแฟนๆด้วย ส่วนเจ้าชิกกิก็หันมาแถมจุ๊บแรงๆให้อีกหนึ่ง ช่วงนี้เจ้าชิกกิอยู่ติดกับพี่ RUKA และพี่ ASA บ่อยจริงๆ สงสัยฝึกหัดแรปอยู่กันแน่ๆเลย fighting พอขากลับออกมาจากตึก เจ้าชิกกิกับพี่ RUKA ก็เปลี่ยนเสื้อกันแล้วนะคะ ไปทำอะไรมันเนาะถึงต้องเปลี่ยนชุดกันด้วยอะแต่ใดๆก็คือหวีดแตกอีกแล้วค่ะน้องๆออกจากตึกมาอย่างสดใสมากเลย ตอนเข้าว่าสดแล้ว ตอนออกสดยิ่งกว่า น่ารักที่สุดเลย พี่ RUKA เดินนำมา bye bye แล้วขึ้นรถไป หันไปมองเจ้าชิกกิอีกหนึ่งกลุ่มเพราะเจ้าชิกิต้ามาอย่างสน นี่มันคนหรือวิตามินเอ ทำไมมันดีต่อสายตาแบบนี้ วิ่งเหยาะๆเชียร์หวีดแฟนๆกลับสุดฤทธิ์แล้วอาสาทำไมน่ารักแบบนี้ลูก หวานกรุบนุ่มนิ่มที่หนึ่งทำจ้าซาลังเงได้ปุกปิกดุกดิกที่สุด แล้วสังเกตนะ ขนาดขึ้นรถไปแล้วเจ้าชิกิเห็นแฟนคลับที่รออยู่ด้านบน น้องก็ยังพยายามโบกมือให้ในความมืด อาสาเห็นก็โบกมือตาม โอ้ยน่ารักขนลุกไม่ไหวทำไมใจดีขนาดนี้ครับ แบบนี้แฟนๆรักตายเลยเงอะเงอะเงอะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นกันเอง สดใส ชื่นใจ ยิ้มตาม ใครที่เห็นคลิปนี้เป็นต้องร่าเริงเบิกบาน น่ารักเกินต้านจริงๆ เจ้าพวกเบมอน แล้วพอตกค่ำมาถึงคราออนนี่ไลน์เดินกันแบบสับคล้องแขนเรียงแถวกันออกมาเลย โดยน้องภริตาเดินควงแขนพี่RUKAประหนึ่งคู่จิ้นคู่หนึ่ง และมีอาสะเดินถือถุงอยู่ข้างๆนะคะ สามสาวรุภาอาสะสวยสุดๆ นี่มีแฟนชาวไทยได้ไปรอและพูดกำลังใจให้น้องภริด้วยนะคะ น้องก็ยกมือไหว้และทำท่าหัวใจให้ด้วย เป็นการขอบคุณแฟนๆที่มารอกันจนค่ำแสนดีทั้งแฟนคลับและน้องๆเบมอนเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นคลิปแต่ละคลิปแล้วรู้สึกอย่างไร Energy Energy ของน้องๆแต่ละคน เอกลักษณ์แตกต่างกันจริงๆ มีอาสะนี่แหละที่เดาทางยากหน่อย บางทีน้องก็เรียบร้อย บางครั้งน้องก็ alert แอดอย่างชอบ อาสะในคลิปนี้น่ารักมากๆ แต่แหม่อดเห็น RORA กับ HARAM เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเอง เพื่อนๆทนกันไปก่อนนะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงทดสอบความอดทนของพวกเรา แต่แอดเชื่อว่าปลายทางการรอคอยมักจะสวยงามเสมอนะคะ พวกเธออย่าเพิ่งทิ้งฉันไปไหน อยู่รอคอยการเดบิวต์ของน้องๆไปพร้อมๆกันก่อน อย่าเพิ่งไปอยู่กับแอดก่อนสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายมีความสุขกันมากๆนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย